พี่เขาก็แบบตอบเร็วมากคือทักมาประมาณเที่ยงคืนเขาก็ตอบ
พอนึกคำถามได้ตอนตี 2ตี 3อ่ะก็พี่เขาก็ยังอยู่ตอบ
บางครั้งบอสต้องการคำตอบด่วนอย่างเงี้ยครับไม่เกิน5นาทีก็จะตอบกลับมา ซึ่งมันเร็วกว่าที่อื่นที่บอสเคยติดต่อมาอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยมันดีเนาะที่แบบมีคนตอบคำถามเราที่เราสงสัยในตอนนั้นอะ
มันก็เลยทำให้บอสประทับใจพี่ที่ Mango ก็สามารถให้คำตอบบอสได้ในทันทีทันใด
ก็แนะนำถ้าใครสนใจจะมาเรียนต่ออังกฤษนะคะ ก็อยากให้เลือก Mango เป็นอันดับแรกค่ะ
ก็มีเพื่อนแนะนำมาค่ะว่าให้ใช้ Mango บอกดีมาก ถ้าอยากเรียนเดอรัมก็คือ Mango รู้เรื่องลึกละเอียดถามได้หมดเลย ตี 2ยังตอบไลน์เลยงงมาก
ถ้าสนใจมาเรียนต่อติดต่อ Mango นะคะ
ใช่ค่ะ
พี่ๆพร้อมช่วยเหลือทุกด้านเลยค่ะ
ใช่ช่วยเหลือตั้งแต่หาข้อมูลต่างๆให้คำแนะนำทุกอย่างเลย แล้วก็คือหนูเป็นคนไม่ชอบยุ่งกับ process ทั้งหลาย แต่ละมหาลัยมัน application form ไม่เหมือนกันนะแล้วแบบต้องคลิกตรงนั้นต้องคลิกตรงนี้เอาคลิกตรงนี้ก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ อันนี้คือพี่แมงโก้จัดการ
ช่วยทุกอย่างหมดเลย
อย่างอะไรอย่างเงี้ยการขอวีซ่ามันก็อาจจะแบบขั้นตอนเยอะ
ตื่นเต้นด้วยค่ะว่าเราจะได้ไม่ได้
ซึ่งหนูจำได้เลยวันนั้นหนูโทรหาพี่แมงโก้วัน10กว่าสาย โทรแบบอันนี้ก่อยังไงนะคะพี่คะเนี่ย
ใหม่แล้วค่ะ
เอามาใหม่แล้วอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะใช่คือพี่ช่วยมากเราก็มา follow up ถึงที่นี่
สำคัญที่สุดคือทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะทุกคนฟรีตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆค่ะ
ใช่อ๋อแล้วก่อนมาพี่แมงโก้ก็จะมีจัดกิจกรรมแบบว่าเป็น
pre-departure
ใช่ให้ทุกคน
งานแบบหรูหรามาก
ใช่งานสวยมากให้ทุกคนมาเจอกันเราจะได้รู้ก่อนว่าเออเพื่อนคนไหนมาเรียนกับเราอย่างน้อยจะได้ติดต่อกันไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
คิดถูกอีกแล้วค่ะที่เลือกใช้ Mango คือก่อนที่หมูจะมาเรียนนะหมูทำงานแล้วก็คืองานก็คือหนักมากแล้วแบบการที่เราใช้บริการพี่ Mango อย่างเงี้ยมันตัดเรื่องปัญหาของส่วนอื่นไปเลย จริงๆเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าพี่ Mango ทำให้ทั้งในเรื่องของการสมัครหาหออะไรเงี้ยคือพี่ Mango จัดการให้หมดเลยคือแบบว่าขอบคุณมาก <laughs> ถึงแม้เราจะแบบเอ้ยได้รับ offer มาจากมหาลัยแล้วอะไรเงี้ยพี่ Mango ก็ยังคอยติดตามมาจนแบบเยี่ยมไหมมาเยี่ยมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะที่พี่เบียร์ชอบพูดกันรู้ลึกรู้จริง
อันนี้เป็นแฟนคลับ
รู้ลึกรู้จริงเรื่องการเรียนต่อประเทศอังกฤษก็พี่ Mango เลยค่ะ
โอ้ยน่ารักที่สุด
Mango เป็นเอเจนซี่ที่พี่ชายผมแนะนำมาพี่ชายผมอยู่เมืองอื่นมาครับผมพี่ชายผมบอกว่าเอ้ยพี่ที่ Mango เขาให้คำปรึกษาเราดีมากเลยนะเราสงสัยอะไรอยากรู้อะไรก็คือทักไปถามตอบทันทีเลย แล้วพอผม add ไลน์พี่ที่ Mango ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมพอมี Mango แล้วผมรู้สึกว่ามันง่ายมากมันรวดเร็วมาก
ของอีฟคือเพื่อนแนะนำมาเพื่อนก็ใช้เอเจนซี่คือ Mango เหมือนกัน ตอนแรกเคยหาข้อมูลเองแล้วก็แบบไม่ได้เลยจนกระทั่งเราแบบ add ไลน์ไปถามพี่เขาโทรไปคุยคือพี่เขาให้คำตอบทุกอย่างทุกอย่างจริงๆคือถามได้แทบจะทุกเรื่องเลยแล้วพี่เขาก็แนะนำดีมากๆคือลงละเอียดลึกคือแทบจะแบบไม่ต้องถามต่อเลยพี่เขาตอบมาแทบจะทุกอย่างแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างก่อนมาก็ได้มีแบบจัดเป็นแบบ meeting เล็กๆให้แบบคนที่กำลังจะไปเรียนต่อด้วยปีเดียวกันมาเจอกันก็คือรู้สึกดีมากๆเพราะว่าแบบเราได้เจอเพื่อนใหม่พี่ๆเขาก็ต้อนรับอบอุ่นแล้วก็เรารู้สึกว่าพี่เขาน่ารักเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนพี่สาวพี่ชายอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
สมมติว่ามีคำถามอะไรอย่างเงี้ยก็ยิงตรงไปที่เอเจนต์ได้ก่อนไม่จำเป็นต้องถามมหาลัยเยอะอะไรเงี้ยครับเขาก็จะตอบได้เร็วมากกว่าครับ
ตอนมาไม่รู้จักใครเลยไลน์ไปหาพี่ออมบอกว่าแบบเออกูไม่มีเพื่อนอะไรอย่างงี้พี่ออมก็แนะนำให้รู้จักเพื่อนคนนึงแล้วก็แบบหลังจากนั้นก็แบบรู้จักกันมาแบบเป็นเด็กแมงโก้เยอะมาก
พี่ออมก็บอกว่าเออยังมีกรุ๊ปแมงโก้มาด้วยกันอีกนะ ก็แบบสบายใจขึ้นนิดนึง แล้วพอมาบินด้วยกัน แล้วก็รู้สึกเออโอเค น่าจะอยู่ด้วยกันได้ ก็ต้องขอบคุณพี่ออมอะครับที่คอยดูแลตลอดเลย
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆแมงโก้นะครับที่ให้คำแนะนำหลาย ๆ อย่างในการเรียน ในการใช้ชีวิตแล้วก็การหาที่อยู่ที่พักอะไรเงี้ย ก็มีประโยชน์มากครับ ดีกว่าเรามาเดี่ยว ๆ โดยที่ไม่มีไกด์ซึ่งพี่เขาก็ ให้ข้อมูลที่ดีอะครับก็แนะนำครับแนะนำใครที่ยังไม่มีความรู้อะไรก็ติดต่อพี่เขาไปนะครับ
อย่างแรกเลยพี่ๆทุกคนน่ารักมาก แล้วคือตอนนั้นโยติดต่อกับพี่ออมนะคะ พี่ออมก็ให้คำแนะนำตั้งแต่การเลือกหลักสูตร การเลือกมหาลัยว่าสนใจแบบไหน อันไหนที่เหมาะกับเรานะคะ แล้วก็รวมถึงการสอบ IELTS ด้วย แล้วก็การเขียน SOP พี่ออมก็proofread ให้อีกทีนะคะว่า SOP ที่เราส่งไปเนี่ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็งาน pre departure นะคะ พี่ๆก็ดูแลดีมากค่ะ อยู่ที่นี่ก็ยังสามารถที่จะปรึกษาพี่ๆได้อีกค่ะ
ก็ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ
ไม่ทอดทิ้งกันค่ะ <laughs> จนถึงมาถึงที่นี่ค่ะ
คือจะมาที่นี่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่ๆแมงโก้คอยตาม คอยจัดเอกสารให้ คอย take care ตลอด คือเราแปลกใจมากเวลาเราไลน์ไปหาพี่ๆเขาตอนดึกๆใช่ปะเที่ยงคืนเนี้ยตอบทันทีเลยคือแบบเฮ้ยคือพี่เขาอยู่ตรงนั้นกับเราตลอดเวลา โทรได้ตลอดเวลาอย่างนอกเวลางาน ซึ่งแบบที่อื่นที่เราเคยเจอมา เขาจะพอหมดเวลางานปุ๊บเขาตัดสายเราไปเลย หมายถึงเขาไม่ตอบไลน์อย่างเงี้ย แต่นี่ได้คุยกับพี่เขาตลอด เรื่องมหาลัยเรื่องที่พักทุกอย่างถูกใจมาก พี่เขาจะช่วยดูช่วยไกด์ว่าแบบนี้เหมาะกับเราไหม ซึ่งถ้าใครจะมาเรียนที่อังกฤษนะคะ ก็จะแนะนำอยากแนะนำเลยแหละว่าให้ลองปรึกษาพี่ๆแมงโก้ดูแล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ
พี่ๆตอบเร็ว ตอนช่วยเรื่องแอปพลิเคชันก็สะดวกมาก ถามตอน5 ทุ่มก็ไม่โดนพี่แนทว่า <laughs> รู้สึกถามชอบถามเลยตอนดึกๆ happy ครับที่มาด้วย ไม่ได้โดนบังคับเลยครับที่มาพูดเนี่ยฮะมาด้วยใจล้วนๆเลยครับ เห็นจากการบริการที่ดีก็เลยมาช่วยขายของครับ
ตอบเร็วคือชอบคือตอบเร็ว คือพอตอบเร็วมันสามารถทำให้เราไปต่อได้เร็ว ไม่ต้องมารอกันรอกันไปรอกันมา
แล้วแบบพอตอนมามีปัญหาเรื่องหอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆทุกคนก็คอยตามว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ลองติดต่อที่แมงโก้ดูถ้าเราเป็นคนไม่มีเวลาเลย หรือว่าไม่ได้อยู่ไทย เพราะว่าเราทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะไม่ได้รู้จักเพื่อนไม่เคยได้ไปอีเวนต์อะไรเลย ก็ได้พี่ๆที่แบบคอยติดต่อว่าเอ้ยแบบมีน้องคนนี้ที่จะไปเหมือนกันไปวันเดียวกันนะก็ทำให้เราแบบได้เพื่อนก่อนด้วยค่ะ
พี่แมงโก้นะคะก็ให้คำปรึกษาตั้งแต่แรกเลยค่ะ ช่วยตั้งแต่การเขียน SOP เราต้องเขียนประมาณไหนยังไง เพราะตอนแรกแบบแพน no idea เลยทั้งหมด ก็พี่เขาก็ให้คำแนะนำเลย แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย พอมาที่นี่พี่เขาก็ยังคอยช่วยแบบให้คำปรึกษาคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือว่าสงสัยมีอะไร พี่เขาก็คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเลยค่ะ
Mango นี่ service ดีมากนะพี่ๆตอบเร็วถามอะไรพี่ตอบเลยนะ
ประทับใจมากเพราะว่าเหมือนตอนแรกมันไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะพอแบบไลน์ไปปุ๊บพี่ตอบทุกเวลาเลยอะแบบเที่ยงคืนก็ยังตอบหนูงงมากว่าพี่นอนหรือเปล่า
จริงๆอยาก
พอ Mango เลยทำให้เราสามคนเนี่ยได้มารู้จักกัน
พี่แนทแนะนำดีมากแล้วก็ช่วยตอบคำถามทุกอย่างมากดีมากเลยค่ะ
ตอบไลน์เร็วมาก เคยถามไปตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ตอบหนุน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัวตอบทุกอย่างเร็วมากค่ะ
ก็ดีใจที่ได้มากับ Mango ค่ะ
ก็ทำให้การมาเรียนที่ประเทศอังกฤษเป็นเรื่องง่ายมากเลยครับ
ถ้าคิดว่าถ้าจะมาเรียนต่อที่อังกฤษก็ผมคิดว่า Mango ก็เป็นตัวจริงที่หนึ่งในประเทศไทย
นี่